ZTV.
มาเซราติประเทศไทยเปิดตัวรุ่น GranCabrio ยนตรกรรมสปอร์ตเปิดประทุนระดับไอคอนตลอดกาลนับเป็นการสร้างสรรค์สุดพิเศษสำหรับนักขับที่ต้องการทั้งความสบายและสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร ผลิตขึ้นในประเทศอิตาลีทุกขั้นตอน มาพร้อมความหรูหรา สมรรถนะ ความสะดวกสบายและความสปอร์ตเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน เปิดตัวพร้อมกัน 2 เวอร์ชัน 2 สไตล์ความแรง คือ GranCabrio Trofeo เครื่องยนต์สันดาปพลังแรง และ GranCabrio Folgore ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100%
สำหรับเครื่องยนต์ของตัว Trofeo ใช้เครื่องยนต์ Nettuno Engine นะครับซึ่งสามารถที่จะ generate แรงม้าสร้างแรงม้าได้ถึง 550 แรงม้า อีกตัวหนึ่งคือตัวกลุ่มที่เป็นไฟฟ้า ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแรงม้าสูงถึง 761 แรงม้า มี 3 มอเตอร์ในการที่จะควบคุมตัวรถ ในตลาดเมืองไทยในช่วงที่ผ่านมานะครับเราได้รับการตอบรับจากตัว segment ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยดีมาก
มาเซราติ GranCabrio ใหม่ เป็นยนตรกรรมเปิดประทุนระดับ luxury ดีไซน์หรูหราและร่วมสมัย ผลสำเร็จจากการผสมผสานประสิทธิภาพเหนือระดับเข้ากับดีไซน์แห่งยนตรกรรมที่สวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ตลอดกาล ยกระดับการเดินทาง ผ่านการสร้างความสุนทรีของการขับ ผสานการหลอมรวมของทัศนียภาพ และจิตวิญญาณแห่งนักเดินทางอย่างแท้จริง